สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำรถบินได้นะคะ จะเป็นรถที่แบบว่าจะมีปีกนะคะ ทุกคนแบบมันจะเป็นแบบเป็นปีกที่แบบว่าทำให้เหมือนแบบเป็นรถเครื่องบินอะไรแบบนี้นะคะ คือจากคลิปที่แล้วเราก็สอนทำม้าบินได้นะคะ ส่วนคลิปนี้เราจะสอนทำรถบินได้ค่ะ เราก็จะดัดแปลงจากรถธรรมดาเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย ก็ให้กลายเป็นรถที่บินได้นะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนจะต้องเตรียมรถมา1คันนะ แต่ต้องเป็นรถยนต์เท่านั้นนะคะ ทุกคนจะเป็นรถอะไรก็ได้เลย แต่ว่าต้องเป็นรถยนต์นะทุกคน อันนี้เลย หลังจากนั้นเราก็เข้าไปเลยนะ แล้วเราก็กดนั่งเลย ย้ำนะคะ ต้องเป็นรถยนต์เท่านั้น จะเป็นรถสีอะไรก็ได้ เป็นรถของใครก็ได้นะ แต่ว่าต้องเป็นรถยนต์ค่ะ มันจะได้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้ใส่ปีกได้นะคะ เอ้ย เป็นปีกนั่นแหละ เราขอเรียกว่าปีกนะทุกคน เราไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราขอกลับรถก่อนนะ ทุกคนจะได้เห็นว่าการทำปีกทำยังไง กดเมนูค่ะ กด Item Edit แล้วหลังจากนั้นก็กดมาที่โหมดอันนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้กดเข้าไปค่ะ กดอันแรกนะคะ ทุกคน พอเรากดอันแรกนะ เราก็จะได้เป็นร่มแบบนี้นะคะ มันจะเป็นร่มกันฝนกันแดดอะไรอย่างนี้เลย เราก็เข้าไปเปลี่ยนสีนะคะ ทุกคนอยากได้สีอะไรก็แล้วแต่ เราอยากจะได้เป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นสีชมพู มันจะได้เข้ากันนะทุกคน หลังจากนั้นนะ ให้ทุกคนเนี่ยกดมาทำยังไงก็ได้ให้มันแบบเป็นปีกอะ ให้ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นปีกนะคะ ทุกคน คือเราหายใจไม่ทันเลยอะ เราพูดแบบนั้นหายใจไม่ทันอะ เราหอบเหนื่อยมาก โอเค หลังจากนั้นเราก็กดจนกว่ามันจะเป็นปีกเลยนะคะ เป็นปีกเลย หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นปีกแบบนี้ แล้วก็ปรับได้เลยนะทุกคน ทุกคนอาจจะปรับแบบไหนก็ได้เลยแล้วแต่ โอเค พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม มันก็ดูได้หลายมุมอยู่นะ เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็เป็นปีกอยู่ ประมาณนี้เลย คือแบบตัวปีกนะทุกคนอาจจะทำแบบไหนก็ได้นะ จะทำอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังแบบ มันก็แล้วแต่ความคิดของเราเลย อยากให้สีอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นกดเมนูอีกรอบนึงค่ะ กด Item Edit แล้วก็กด Item ด้านล่าง แล้วก็กด Prop ข้างบนนะคะ หลังจากนั้นก็กดมาที่ตรงนี้ค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบใส่ ID นะคะ ถ้าของใครแบบมันไม่ขึ้นเนี่ย แสดงว่าทุกคนต้องไปตั้งค่าก่อนนะ ในช่องเราก็สอนไปแล้วนะคะ ทุกคน กดเข้าไปเลย แบบมันจะเป็นการใส่ ID นะคะ เดี๋ยวเราทิ้ง ID ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ กดเข้าไปแล้วก็กดไปที่แป้นพิมพ์เลย หลังจากนั้นให้เราเนี่ยใส่ ID เป็น ID อันนี้นะคะ ทุกคน นี่ ID อันนี้ ใครอยากจะแคปก็แคปได้เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน โอเค หลังจากนั้นก็กดคำว่าตกลงเลยนะ แล้วก็กดคำว่าโอเคข้างล่างค่ะ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะ เป็นดาวน์โหลดเลยกดเข้าไป มันก็จะรอแป๊บหนึ่งนะ หลังจากนั้นมันก็จะได้แบบนี้เห็นไหมมันก็จะมี2ชิ้นนะคะ ที่แบบว่ามันจะเป็น2ชิ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราถอยหลังรถก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำการบินแล้วนะทุกคนแบบ คือขั้นตอนการบินเนี่ยมันก็อาจจะแบบงงๆหน่อยนิดนึงเราก็ต้องขอโทษนะ กดเข้าไปที่สิ่งก่อสร้างอันแรกค่ะ เลื่อนลงแล้วก็กดติ๊กถูกอันนี้นะ กดเข้ามาที่ติ๊กถูกอันนี้เลย กดเข้าไป หลังจากนั้นทำแบบนี้2รอบนะ เอาอีกอันนึงก็คืออันที่2เลยเนี่ย ทำแบบนี้อีกเหมือนเดิม แป๊บนึงเดี๋ยวเราขอไปข้างหน้าก่อนเห็นไหมรถข้างหน้ามันบินได้แล้ว โอเค ทุกคนจะทำอะไรก็ได้เลยนะ แต่ทำยังไงก็ได้ให้มันบินได้ ทุกคนมันจะต้องแบบเป็นรถบินได้เท่านั้นนะ เอ้ยไม่ใช่เราพูดผิด คือตอนนี้เราสับสนและมึนงงมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนจะต้องทำแบบให้มันบินได้นะ ต้องไปแบบทำยังไงก็ได้ให้มันบินได้ทุกคน คือมันจะงงๆหน่อย ทำยังไงก็ได้นะ แล้วแต่เลย แต่ว่าทุกคนต้องทำให้มันบินได้นะ เราต้องแบบขับรถเร็วๆอ่ะ แล้วเราก็พุ่งขึ้นไปเลย มันน่าจะได้อยู่หรอก อุ๊ย แต่มันติดตรงนี้ อ้าย มันติด มันติด คือแบบ อุ๊ย คนก็บินได้แล้ว เอ้ย คนลอยได้ค่ะทุกคน เราพูดผิดนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง มันเริ่มงงๆอยู่นะทุกคน แต่ว่าทุกคนเนี่ยทำมันก็ได้เลยนะ ให้มันแบบ เอ้ย เอ้ย คน เราต้องชนมันก่อนไหม หรือยังไง แป๊บหนึ่งนะ เรากลัวว่าเด็กคนเนี้ย มันจะไปฟ้องตำรวจหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่งั้นถ้าตำรวจจะวิ่งไล่เรานะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันอีกรอบนึง คือแบบมันทำก็ได้ให้มันบินได้ ทุกคน มันจะต้องเข้าไปบินให้ได้อะ เอ้ย โอ้ my god ตอนนี้คือมันแบบ เดี๋ยวเราจะต้องทำให้มันเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อน ทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง คือเราจะต้องขับไปข้างหน้า ทำยังไงเอ่ย ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้ามาในตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองวิธีต่อไปนะ คือทุกคนจะต้องใช้แบบทำยังไงก็ได้ให้มันบินได้ แต่ว่าคลิปนี้มันอาจจะยาวนานหน่อย คือมันยาวนานในตรงที่เราแบบว่าเราจะบินเนี่ยแหละ มันคือมันนานมากอะเริ่มรำคาญอยู่นะตอนเนี้ย คือแบบเหนื่อยมาก เราพากย์เสียงไม่ทันแล้ว คือมันปวดแขนแล้ว โอ้ย มันหอบอะทุกคน อ่ะทำยังไงดีแป๊บหนึ่งนะเราต้องใช้วิธีและใช้วิธีด้วยการแบบพุ่งเข้าไปเลยอะ แต่คือทำแบบนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนมันอาจจะมีเสียงน้องร้องหน่อยนิดนึงเพราะคือน้องเรามันร้องไห้มันแบบ โอเคทุกคนแป๊บหนึ่งนะ โอเคตอนนี้น้องเราหยุดร้องไห้แล้วอ่ะเดี๋ยวทำไปให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวเราจะต้อง วิธีต่อไปนะเราว่าวิธีน่าจะได้นั่นแหละเราว่าวิธีนี้น่าจะได้นะก็คือขั้นตอนแรกนะให้ขับรถเข้าไปในซอยของบ้านเราเลยเป็นแบบเป็นบ้านที่เรากำเนิดไอ้ตรงเนี้ยที่มันแบบเข้าเกมมาตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นโรงจอดรถของเราเนี่ยเข้ามาเหมือนเดิมเลยนะ วนแบบนี้เลยให้มันเนี่ยทำแบบกำลังจะออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราถอยหลังก่อนแบบนี้หลังจากนั้นก็กดให้สิ่งของเนี่ยติ๊กถูกเลยนะกดให้มันติ๊กถูกตรงนี้เลย ทำ2รอบเลยนะเดี๋ยวเราจะพุ่งกันไปดูซิมันจะทำได้ไหม ทุกคนมันทำได้แล้วเห็นไหมเราว่าแล้ววิธีนี้มันต้องได้แน่นอน เห็นไหมทุกคนคือแบบมันบินเข้าไปได้เลยอะดูดิ อุ้ยสูงกว่าปราสาทตรงนี้ละสูงเริ่มสูงกว่าปราสาทแล้ว คือแบบมันสนุกมากนะแบบว่ามันเหมือนเป็นถ้าแบบโลกเราอะโลกของเราจริงๆอะแบบว่ามีรถที่สามารถบินได้แบบนี้คงจะดีนะแบบมันจะรู้สึกดีมากแบบว่าเทคโนโลยีมันจะดีมากๆเลยถ้ามีแบบนี้อุ้ยอ้าวนั่น แต่คือทำไงได้อะคือมันเทคโนโลยีแบบนี้มันน่าจะไม่มีหรอกเนาะ มันอาจจะมีก็ได้นะใครจะรู้ล่ะมันอาจจะอยู่ในอนาคตอีกแบบ อีก200ปีอะไรอย่างเงี้ยอีก50ปีก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะอยู่ในโลกของอนาคตนะ ดีไม่ดีมันอาจจะอยู่ในวันพรุ่งนี้เลยก็ได้อะไรอย่างนี้ คือเราก็ต้องใช้การจินตนาการนะ ต้องมีเพื่อนเป็นโดเรมอนน่ะอะไรประมาณนี้ถึงมันจะทำได้เลย เห็นเปล่าทุกคนคือมันก็ไม่ได้ทำยากอะไรเลยนะ ทำง่ายด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันจะยากไอ้ตรงที่เราแบบจะทำให้มันอุ้ยเห็นไหมในรถมันบิดเบี้ยวแล้วทุกคนโอ้ my god เห็นไหม นั่น เดี๋ยวเราจะกดเมนูก่อนเดี๋ยวเราจะทำให้รถกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราทำให้รถกลับมาเป็นเหมือนเดิมเห็นไหม แป๊บเดียวทำให้รถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เลย เห็นไหมบินได้ใช้วิธีนี้ก็คือได้เลยนะ เราก็โง่อยู่ตั้งนานแทนที่จะใช้วิธีนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ ดูสิเห็นไหมบินได้เลย สวยมากค่ะทุกคน นะเห็นไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้เราสอนอะไรอีกคอมเมนต์มากันได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้แป้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแป้งเนี่ยได้สร้าง TikTok มาแล้วนะคะทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝากไปติดตามแล้วก็กดหัวใจให้แป้งหน่อยนะคะทุกคน โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ